กูรูหลายคนนะคะ ก็มักจะบอกว่า ถ้าเจอฝรั่ง ขี้เหนียวฝรั่ง ไม่ส่งเงินให้ใช้ อย่าไปคุยด้วยเสียเวลา บางกูรูก็บอกว่า เฮ้ย คือต้องรอให้ฝรั่งเข้ามาก่อนถึงขอเงินเขานะ บางกูรูก็บอกนู่นนี่นั่นแนะนำต่างๆ ไม่ว่าจะกูรูไหนบอกอย่างไรกับเรานะคะ มันอยู่ที่เรา นะคะ ว่าจะตัดสินใจทำอย่างไร แล้วก็อยู่ที่ฝรั่งของเราด้วยนะคะ ว่าเขาเป็นคนแบบไหนอย่างไร ผู้หญิงไทยหลายคนไม่กล้าถามนะคะ เวลาคบหากันเป็นแฟนแบบสนิทแนบชิดกันแล้วนะคะ จนตกลงเป็นแฟนกันคบหากัน หญิงไทยไม่กล้าถามนะคะ ว่าคุณทำงานอะไรเงินเดือนเท่าไหร่นะคะเพราะอะไร เพราะหลายกูรูบอกไว้ว่า อย่าถามเรื่องเงินเดือนเขา มันเสียมารยาท แต่เฮ้ย คนเราในเมื่อคบหากันแล้วไปมาหาสู่กันแล้วนะคะ ได้เสียเป็นเมียผัวแล้วนะคะ เราจะต้องรู้นะคะว่าเขา ทำงานอะไรเงินเดือนเท่าไหร่ แล้วเราก็ต้องบอกของเราด้วยนะว่าเราทำงานเนี้ยแบบเนี้ยเงินเดือนได้เท่านี้นะคะ แล้วมีภาระอะไรบ้างนะคะ เราบอกของเราไปแล้วเราก็ถามเขาด้วยว่าในแต่ละเดือนเนี่ยเขาต้องจ่ายค่าอะไรบ้าง นะคะ เราจะได้รู้ว่าอ๋อแฟนเราเป็นแบบนี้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 นะคะ เราจะได้ไม่มโนไปเองว่ากูได้ผัวรวย กูได้ฝรั่งดีกูได้ฝรั่งรวย กูไม่ถาม ขอแค่เขาเปย์แสดงว่าเขารวยนะคะ หลายคนพอไป ถึง ต่างประเทศแล้วไปดูเขาไม่ได้รวยอย่างที่คุณหมายปองและตั้งหวังไว้ คุณก็จะเสียความรู้สึก คุณก็จะเฟลนะคะพอคุณกลับมาเมืองไทย คุณก็จะ ยังไงล่ะ ในลักษณะคือ ความชื่นชมความอะไรที่คุณมีกับเขา100%มันก็จะลดลงนะคะ เพราะว่าคุณหวังไว้สูง แต่เมื่อคุณไปเจอหน้างานจริง ๆ แล้ว มันไม่ได้ไปเป็นตามที่คุณหวังไว้ คุณก็จะเสียความรู้สึก คุณก็จะ นู่นนี่นั่นนะคะ บางคนก็คุยไว้เยอะนะคะ พอมีผัวฝรั่งได้ไปต่างประเทศหน่อยอุ้ยคุยไว้เยอะนะคะ คุยนู่นนี่นั่นนะ พอไม่ได้เป็นอย่างหวังก็จะ โอ้ย ฝรั่งไม่ดีฝรั่งขี้เหนียวฝรั่งมันนู่นนี่นั่น แล้วก็หาเรื่องเฟดไปนะคะ แล้วคิดว่าตัวเองจะหาได้ใหม่ บางคนนะคะ เลิกกับฝรั่งคนที่คบหากันแบบจริงจังแล้ว เพราะว่าสวยเลิกได้ไงคะพอจะโผล่ไปหาคนใหม่ ก็มีมาเรื่อยๆนะคะ มาเรื่อยๆแล้วก็ไปเรื่อยๆ ไม่มีใครที่จะหยุดที่เราสักคนนะคะ การหาผัวฝรั่งสักคนหนึ่งการหาผู้ชายที่จะ มาหาเรานะคะ สักคนหนึ่งมันไม่ยากนะคะ แต่การหาผู้ชายสักคนที่จะหยุดอยู่ที่เราแล้ว แต่งงานกับเราเลี้ยงดูเรา มันไม่ได้หาได้ง่าย ๆ แล้ว ไม่ใช่ว่าอายุเท่านี้ นะคะ มันหาไม่ได้หรอก คุณอย่าคิดว่าคุณอายุน้อยนะคะ อายุน้อย100 ล้าน แล้วคุณจะหา ฝรั่งหาผู้ชายได้ง่าย บางทีคุณยังสู้คุณป้าวัย50 60ไม่ได้เลยนะคะ ที่เขา ไม่มีสเปคไม่ ได้ตั้งอะไรไว้สูงนะคะ คือยังไงก็ได้ฝรั่งยังไงก็ได้ คือแค่เขาไปคุยกันในเว็บนะคะ แล้วก็คุยกันถูกคอถูกใจนะคะเขาบินมาหาทุกอย่างโอเค ไม่เรียกร้องอะไรเขาให้ก็เอาไม่ให้ก็ไม่เอานะคะ คือ เขาไม่เลือกมากไงคะ เขาก็เลยหาได้ง่าย แต่ผู้หญิงบางคนไม่หล่อมั่ง ผู้ชายไม่หล่อมั่ง ผู้ชาย โอ๊ย คือไหนๆจะได้ผัวฝรั่งสักทีนึง ขอเลือกหน่อยเถอะ ขอเอาหล่อๆหน้าตาดีๆ นะ สรุปแล้วยังไงสุดท้ายไม่ได้อะไรเลยนะคะ พอคนนั้นก็ อ่ะ อันนี้ก็อ้วน ไอ้นี่ก็หัวล้าน ไอ้นั่นก็ไม่หล่อ ไอ้นี่ก็ดำไป ไอ้นั่นก็เตี้ยไป ไอ้นั่นก็นู่นนี่นั่น คือติไปหมดนะคะ คือกูสวยเลือกได้ไง สุดท้ายเป็นไง อยู่คนเดียวนะคะ ไม่ได้อะไรเลย แล้วพอจะหาฝรั่งสักคนหนึ่งนะคะ ผู้หญิงบางคนนะ ฝรั่งเขาส่งให้เดือนละไม่เยอะนะคะ เดือนละไม่เท่าไหร่ เดือนละพันกว่า เอ้ย หมื่นกว่า 20,000 บางที 10,000 5,000 6,000 แบบนี้ก็มีนะคะ ก็อยากเรียกร้องว่าขออยากได้เยอะๆนะคะ โดยที่เราไม่รู้เลยว่าฐานะทางฝรั่งเขาเป็นยังไงนะคะ บางคนคิดว่า เฮ้ย มึงรวย ทำไมมึงให้เงินกูแค่นี้เอง ทำไมใจดำจัง ฉันอุตส่าห์มาอยู่ด้วย ฉันอุตส่าห์รัก ฉันอุตส่าห์เวลาคุณมาเมืองไทย ฉันอุตส่าห์เทคแคร์คุณ เวลาฉันจะอยู่เมืองนอก ฉันอุตส่าห์ดูแลคุณนู่นนี่นั่น แต่ทำไมคุณให้เงินฉันแค่นี้เองนะคะ คือคุณตีราคาความรักเป็นตัวเงิน คุณไม่ดูที่เขาดูแลคุณดีไหม เขาใส่ใจคุณดีไหมนะคะ ยิ่งผู้ชายรวยๆนะ ป้าแก้วจะบอกให้ เขายิ่งคิดกับคุณ เขาคิดแต่ว่าคุณหวังจะมาเกาะเขา ไม่ใช่เขาไม่คิดนะ เขาคิดนะคะ แล้วก็ถ้าคุณจะยังไงล่ะ ทำตัวเป็น ฉันไม่ได้หวังเงินคุณ ฉันนู่นนี่นั่น ฉันไม่อะไร คือฉันดูแลตัวเองได้ คือทำตัวเองเป็นผู้หญิงเก่งนะคะ บางทีผู้ชายเขาก็ไม่ชอบนะคะ คือผู้ชายไม่ว่าชาติไหนก็ตาม เขาจะชอบผู้หญิงที่รู้สึกว่าเขาเป็นฮีโร่นะคะ ผู้ชายบาย่องว่าซั่นเถาะ เขาเป็นฮีโร่ เขาคือเราเป็นผู้หญิงอ่อนแออย่างเงี้ย คือช่วยเหลือตัวเองไม่ค่อยได้ เขาจะคิดว่าเขาสามารถมาปกป้องเราได้ บางทีมันก็ต้องกินสตอกันหน่อยนะคะคุณ ไม่ใช่ว่ากูเก่งกูช่วยเหลือตัวเองได้นะคะ อย่างป้าแก้ว ป้าแก้วทำงานโรงงาน ป้าแก้วแบกลัง <laughs> แบกลังที่ใส่บุหรี่นะ หนักมากบอกเลย แต่พอมาถึงบ้านอีแค่เปิดขวดน้ำป้าแก้วเปิดไม่ได้ค่ะนะคะ ป้าแก้วต้องให้สามีเปิดให้ โอ้ยอ่อนแอ ฉันทำอะไรไม่เป็นนะคะ กลายเป็นอีง่อยไปเลยนะคะ แต่พอไปทำงาน ทำงานเอง โอ้ย งานหยังข่อยก็เฮ็ดนะคะ <laughs> หนักปานใดข่อยก็สู้นะคะ เพราะว่าผัวบ่ได้อยู่ไกลๆ ฉันบ่ต้องไปอ้อนไปงอแงใส่ไผนะคะ คือมึงไม่ทำงานเขาก็ไล่มึงออกแค่นั้นละนะคะ จบ แต่อยู่กับผัวมันอ้อนได้ไงคะนะคะ คือบางครั้งเราไม่ต้องทำตัวสตรองตลอดเวลานะคะ ผู้ชายเขาก็อยากปกป้องเรา ไม่ใช่ว่ากูเก่งกูไปไหนมาไหนคนเดียว กูไปไหนมาไหนเองได้ คือไม่ง้อ ขอแค่มีรถนะคะ คือผู้ชายบางครั้งเขาอยากปกป้องเรานะคะ ในเมื่อมึงเก่ง เก่ง เออ ดีไป ช่วยเหลือตัวเองได้ไปนะคะ จริง อันนี้เรื่องจริง ในแต่ละคู่มีใครบ้างไม่กินสะตอไม่มีเสียงหนึ่งเสียงสอง จริงไหม อย่าบอกว่าไม่จริง มันเป็นความจริง มันเป็นเรื่องจริงนะคะ บ่ว่าสิจั่งใดมันก็มีเสียงหนึ่งเสียงสอง ต่อหน้าผู้อื่นเจ้าสิบอกจั่งใดก็ได้นะคะ แต่ว่ายามเจ้าอยู่กับผู้ชายสองคน ข้อยบ่เชื่อดอกว่าเจ้าบ่มีเสียงหนึ่งเสียงสองนะคะ <laughs> อันฉันก็เว้าไปเรื่อยๆของฉันแบบนี้ล่ะนะ ไปละ คร้าน